ว้าว เอาละครับทุกท่านตอนนี้นะฮะทอมมายืนอยู่ที่บูธของลามิน่าครับ แน่นอนว่าในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของฟิล์มก็มีมาโชว์เหมือนกัน และแน่นอนห้ามพลาดทั้งปวงกับบูธของลามิน่าวันนี้เรามีคนที่มาให้ข้อมูลกับเราเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ับ
แหมพี่ทอมชมแบบหนักมาก
ต้องชมส
ลอยแล้วหนึ่งตอนนี้
ิ สาวสวยกับหนุ่มหล่อต้องเหมาะกับรถหล่อๆแบบนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
และเหมาะกับฟิล์มดีๆ คุณภาพดีๆ อย่างลามิน่าด้วย
ถูกต้องแล้วฮะ
ใช่เลยค่ะต้อนรับพี่ทอม
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนได้ไหมแนะนำตัวก่อนได้ไหม
อันนี้
ผมน็อตนะครับผม
น้องน็อตครับ
แล้วก็แตงโมค่ะโอ้โหใหญ่จังเอาไม่ใช่
แตงโมครับ เฮ้ย
ไม่ใช่
เหมือนก่อนเมื่อกี้แตงโมจะบอกว่าอะไรอะมาพูดมา
เมื่อกี้แตงโมจะบอกว่าวันนี้พี่น็อตมาที่เนี่ยโชคดีมาก เพราะว่ามันมีคอนเซปต์ใหม่ของบูธมาด้วยใช่
ยังไง
วันนี้จะเป็นแนวแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นนิดนึงเพราะเป็น Lamina Caring Power 4 Lamina ห่วงใยคุณยกกำลัง4ค่ะ
ครับผม ครับ
อ๋อ
โอ้ยคอนเซปต์ดี
ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าตอนนี้คือยุคโควิดระบาดเกิดขึ้นก็หลายคนได้รับผลกระทบนะฮะเรามีความห่วงใยมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ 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 อ่าฮะ
คือซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วธุรกิจหลากหลายแบบนะคะก็ได้รับผลกระทบหมดพี่ทอมแต่ฟิล์มกรองแสงเนี่ยก็ได้รับระดับหนึ่งแต่เราเนี่ยมีการเร่งพัฒนาสินค้าบริการต่างๆ
ครับ ถูกต้องอันนี้เรื่องจริง ครับ อืม
เพื่อตอบโจทย์แหละ แล้วลามิน่าฟิล์มก็จะมีแบบว่า caring ทั้งหมด 4 ข้อใหญ่ๆเนาะ
ถูกต้อง
อืม
ที่เราจะนำมาบอกให้ทุกท่านได้ทราบกันในวันนี้
แล้วครับ
อ่ะยังไงบ้างยังไงบ้าง
Caring แรกจะเป็น Caring Innovation นั่นเองนะครับเกี่ยวกับนวัตกรรมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้บริการที่ดีที่สุดครับ
ครับผม โอเค
ใช่เลยค่ะซึ่งลามิน่าฟิล์มก็มีการจับมือกับโรงงาน CP Film Inc.
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องฟิล์มกรองแสงเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะเป็นที่ที่มีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในเรื่องของการผลิตฟิล์มอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
เราจะมีฟิล์มที่หลากหลายรุ่นตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันกว่า 50 รุ่นเลยพี่ทอม
ครับ โอ้โหเยอะมาก
ซึ่งจะมีซีรีส์ยอดนิยมด้วยเนาะ
อ๋อ ถูกต้องแล้วแต่เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาไปดูกันด้วยนะฮะถูกต้อง
จริงหรือเปล่าวันนี้พี่จะได้ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
โอเคเมื่อกี้ innovation อย่างที่หนึ่งแล้วมีอะไรอีกบ้างไหม
มาที่2ครับกับ Caring Service ครับการบริการที่ดีที่สุดเรามีเป็นทั้งแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลยนะครับ
ครับ ครับ service ต้องดี
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะเอาเป็นออฟไลน์ก่อนละกัน
นะครับ ฮะ
ออฟไลน์ก่อนนะครับของเรานะฮะมีบริการกว่า770แห่งทั่วประเทศเลยครับผม
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใกล้ที่ไหนคุณไปที่นั่นได้เลย
ถูกต้องนะฮะ
พี่ไปที่ไหนก็ได้เหรอถ้าเกิดพี่ติดฟิล์มลามิน่าพี่จะไป
เล่นใหญ่
service ที่ไหนก็ได้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ค่ะ คือ 770 แห่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปีนี้จะมีแค่นี้
และต้องบอกก่อนว่า
คือเราจะเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีด้วย
โอ้
ของเราอยู่มามากกว่า25ปีแล้วนะฮะ
ว้าวว้าว ไอ้นี่ยิ่งกว่าร้านสะดวกซื้ออีกนะ
ใช่
ถูกไหม
อ่ะเหมือนคุณเห็นเซเว่นละค่ะ
คือ
อยู่ตรงไหนคุณก็จะเห็น Exclusive Shop ของ Lamina Film ทุกที่ มันเป็นเรื่องจริง
ถูก เดี๋ยวนะพูดง่ายฟิล์มพี่เสียที่ไหนพี่เข้าได้หมดเลยอ่ะ
ได้หมดเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ 700แห่งนี้ครอบคลุมทั่วประเทศแล้ว
ผม อันนี้คือแบบออฟไลน์นะยังมีออนไลน์ด้วยนะฮะ
ครับ ยังไงยังไงยังไง
ใช่เลยค่ะในด้านของออนไลน์นะคะปัจจุบันมันเป็นเรื่องของโควิด
อืม
-19 หลายคนบอกว่าเอ๊ะไม่สะดวกเข้าไปที่ร้าน
ครับ
หรือว่าไปคุยไปดูฟิล์มจริง
อืม
อยากจะคุยผ่านออนไลน์ คุณสามารถปรึกษาถามข้อมูล นัดจอง หรือแม้กระทั่งโปรโมชั่นพิเศษผ่านทางเว็บไซต์ของ
อืม
Lamina ได้
ได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
โอเคโอเค
www.laminafilm มี s ด้วย .com
ได้ครับคือพูดง่ายว่าช่วงนี้โควิดนะหลายคนอาจจะไม่อยากออกไปเอง
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
ออนไลน์ซะก็ปลอดภัยดีเหมือนกัน
ครับผม
ใช่เลยค่ะ
นะครับอ่ะมีอะไรต่อไปอีกบ้างฮะ
ผลิตภัณฑ์ดีที่สุดไปแล้วบริการดีที่สุดไปแล้วครับต่อไปนะครับเป็น
ฮะ ครับ
Caring Society เป็นการช่วยเหลือสังคมเป็น CSR นั่นเองนะฮะเพียงให้คุณมาจองฟิล์มกับเรานะฮะดังนั้นจะช่วยสังคมอีก
ครับ อืม โอ้เยี่ยมเลยฮะ ครับ
200 บาทเลยครับ
ทุกๆการจองฟิล์ม
ทุกๆการซื้อ
ครับ
จริงเปล่า
ใช่
ถูกต้อง
200 บาทเข้าไปสานต่ออนาคตของเด็กไทย
นอกจากรถของพี่จะหล่อแล้ว
นี่
นอกจากรถของพี่จะสามารถที่จะกันแสงกัน UV ป้องกันตัวเราได้
ครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้ว
ฮะ
พี่ยังเป็นคนใจบุญอีกด้วยเหรอฮะเนี่ย
ใช่เลยค่ะทำตัวแบบ
ลามิน่าสุด
นะฮะ
สวยหล่อ
ยอดจริงเลย
แป๊บเดียวกลายเป็นรถพี่เลยนะฮะตอนนี้แป๊บเดียวกลายเป็นรถพี่เลย
ดู ภูมิใจมากแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นรถพี่ไปแล้วไง
อันนี้รถใครไม่รู้แต่ตอนนี้เป็นรถพี่ทอม
เป็นรถ
เป็นรถพี่
แล้วหนึ่ง
พี่ไปแล้ว
ขอเป็นรถพี่ก่อนอย่าเพิ่งขัดอย่าเพิ่งขัดเป็นรถพี่
ได้
โอ
ก่อน
เราจะไม่ดับฝันเพราะเราอ่ะ
เค
ไม่ดับฝันไม่ดับฝัน
มีโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนค่ะลามิน่าฟิล์มเนี่ยจัดมาแล้วถึง20
ยังไงฮะ
ปีเป็นโครงการที่
ครับ
19 แล้วก็คือจะมีการไปสร้างแบบว่าอาคารเรียนให้น้องๆสานต่อความฝันให้กับน้องๆรวมไปถึงค่ะอีกหนึ่งโครงการดีๆก็คือรักโลกกับลามิน่าร่วมปลูกป่าเหมือนติดฟิล์มให้โลกช่วยลดความร้อนให้กับโลกด้วยก็จัดมาแล้วถึง
อืม ครับ เฮ้ย นี่ดีนี่ดี คอนเซปต์นี้ดีชอบ
12 ครั้งด้วยกัน
โอ้โหเรียกว่าครบทุกองค์ประกอบเลยนะ
ถูกต้องฮะ
ทั้งในเรื่องของ service ก็ดีเรื่องของ
ค่ะ
innovation ก็ดีแล้วก็รวมไปเรื่องของ CSR
ครับผม Society ด้วย
แต่เท่านั้นยังไม่พอ
มอบประโยชน์ให้กับชุมชน
ยังไม่พอ
นอกจากเรื่องดีๆแบบนี้แล้วใช่ค่ะ
มีอีกเหรอฮะ
มี
โอ้โหอ่ะ
เผื่อใครดูช่องพี่ทอมอยู่แล้วบอกว่าเอ๊ะวันนี้อยากติดฟิล์มคุณอยากได้โปรโมชั่นพิเศษเรามี
ได้
ถูกต้อง
Caring Promotion ให้ด้วย
Caring Promotion แน่นอนฮะว่างานนี้คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษที่ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอน
ยังไง เฉพาะที่งานนี้อันเดียว
เฉพาะที่งานนี้เท่านั้น
ดังนั้นใครดู TomStory อยู่นะฮะในช่อง TOMMY Channel นะฮะคุณสามารถที่จะมางานนี้ได้ในช่วงนี้เลยโ
ครับผม
ถึงวันที่ 4 เมษายนนี้เท่านั้น
ปรโมชั่นจัดเต็ม เท่านั้นหลังจากนี้ไม่รู้โปรโมชั่นจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้ามางานนี้คุณได้โปรโมชั่นพิเศษจากลามิน่าแน่
และพิเศษกว่านั้นคือต้อง
ถูกต้อง
ๆครับ
เจอเรา2คนด้วยนะคะเพราะว่าจะมีแค่4สิทธิ์ใน4รอบประชาสัมพันธ์ต่อวันเท่านั้น
จริงเหรอ เกิดวันนั้นคุณไม่สบายไม่มาล่ะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะหนูเซ็นสัญญาไปแล้ว
ห้ามป่วยห้ามลาฮะ
ครับผม
หนูพร้อมรับเช็คมากตอนนี้หนูต้องอยู่ทุกวัน
เดี๋ยวก่อนสรุปลามิน่านี่ให้ใช้งานคุณหนักมากเลยนะฮะห้าม
<laughs> ไม่น่า
เออ
ป่วยห้ามลาห้ามตายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
มันต้อง
เราทำงานด้วยใจฮะ
เราตั้งใจแหละจริงๆแล้วนะแต่ว่าเงินก็เป็นส่วนหนึ่ง
แหมชอบ
ถูกต้อง
เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ส่วนหนึ่งเอางี้ดีกว่าพอพูดมาขนาดนี้ผมเห็นแล้วว่าการดูแลของรามิน่าเนี่ยเรียกว่าครบองค์ประกอบมากๆคราวนี้อยากรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วล่ะแน่นอนเรามาบูธของรามิน่าเราก็อยากได้ฟิล์มกรองแสงที่ดีและเหมาะกับเรา
ครับ ครับ
วันนี้ทางรามิน่ามีอะไรมาแนะนำไหม
เอาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดละกัน
ได้สิได้สิ
ตอบโจทย์ชีวิตยุค
ได้ครับ
New Normal ตอนนี้เลย
ให้เหมาะกับพี่เลยนะ
ใช่ค่ะ
เห็นปุ๊บแล้วคลิกเลยนะ
ได้เลย
พร้อมกับพาไปเห็นภาพเลยไหมฮะ
ได้สิ
เพราะว่ามันมีแบบว่าโทนสีที่สวยแตกต่างโดดเด่นเหมือนกับพี่ทอมแบบนี้
เฮ้ยหมายถึงสีฟิล์มหรือว่าสีอะไรฮะ
เฮ้ยทำเป็นเล่น
แบบจีบกันส่วนตัวแล้วล่ะหนึ่ง
อ๋อ
โอเคงั้นเอางี้ดีกว่าเห็นพูดมาแบบนี้ไม่เห็นตัวจริงไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันดีกว่าเนาะ
ด้านนี้เลย
ฟิล์มเมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ด้านนี้เลยครับผม
ตามมาครับ
มาเลยฮะ
เชิญครับ
ครับนี่ครับ
คือคันนี้เลยเหรอฮะน็อต
ถูกต้องแล้วครับผมนี่ฮะกับ
ใช่เลยค่ะ
Lamina Digital CM Icon ครับ
เป็นยังไงบ้างสำหรับฟิล์มตัวนี้
ต้องบอกว่าเป็นฟิล์มดิจิทัลน้องใหม่ครับ
ครับ
สังเกตไหมทำไมต้องมีคำว่าดิจิทัล
ทำไมอ่ะ
ยุคนี้เขาบอกว่าเป็นยุคดิจิทัล 5G แล้วฮะ
เฮ้ยพี่ยังเป็นยุคอนาล็อกอยู่นะสิ
จริงเหรอ
กัก
โทรศัพท์พี่ทอมนี่รับ 5G หรือยัง
เล่นเน็ตไม่ได้นะ
ยังเป็นหมุนๆอยู่เลยผู้เล่นหยอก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 ่
ไม่ใช ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ 5G กันอยู่แล้วแหละ
เนาะ
ครับ
เรื่องของการติดต่อสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญรวมไปถึงสัญญาณ
ครับ
GPS ที่เราต้องใช้เวลาขับรถ
อืม
อืม
หรือว่าจะเป็นรีโมทคอนโทรล
ครับ
หรือว่าจะเป็นแบบวิทยุ AM FM ก็สำคัญเหมือนกัน
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเคย
ทั้งหมด
ครับ
ไหมให้เวลาเปิดเหมือน Google Map หรืออะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วบางทีเราเลยไปแล้วเขาเพิ่งบอกให้เลี้ยว
อ่าฮะ
เลี้ยวขวา 300 เมตร
อ๋อ
แต่โอ้ขวาอยู่ตรงนู้น
เออจริงจริงเออนี่เกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นบ่อย
อ๋อ เห็นไหมเป็นเพราะ
ซึ่งลามิน่าฟิล์มเนี่ยสำหรับ CM Icon ตัวนี้ค่ะ เราการันตีว่าไม่มีการหน่วงสัญญาณผ่านของลามิน่าคือต้องผ่านแบบ
อืมอืม
100%
อ๋อพูดได้
อ๋อ
ต้องเลี้ยวทัน
ง่ายว่า ไม่มี delay อย่างนั้นเลยนะฮะ
เออ ไม่มี delay เรียกว่า real time เลย
ถูกต้อง
ถูกป่ะอืม
หรือว่าอีกทีหนึ่งเวลาขึ้นทางด่วนจะมี Easy Pass แปะอยู่
ครับ ถูกต้อง
ไม่สแกนไม่ผ่าน Easy Pass ต้องถอยกลับมาใหม่
อืม
เขินเหมือนกันนะคะ
เออ
ถอยเข้าถอยออก
อ๋อ
จริงจริง
แล้วก็มันลดหลีกเลี่ยงการสัมผัสได้ เพราะว่ามันลดการสัมผัสเงินสด
อ่าฮะ อ่า
ห่างไกลจากโควิด -19 ได้ด้วยสำหรับการใช้ Easy Pass
โอ้ดีดี อันนี้ดีอันนี้ดี
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเลยยุคนี้ฮะเคยเห็นไหมประตูอัตโนมัติกดรีโมทครับ
ครับ ถูกต้อง
กดไม่ได้ต้องลงมาเปิดอยู่ดีเพราะว่าสัญญาณไม่ผ่าน
ใช่แล้วจะมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ใช่ไหม
เสียเงินติดรีโมทแพงมากพี่ทอม แต่สุดท้ายฝนตกต้องลงมาเปิด
เออ ถูก
เอ๊ยยังไงกัน
ลำบากชีวิตอีก
ครับผม
นะฮะแต่ว่าลามิน่านี่คือ confirm ว่าเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน
ถูกต้องเพราะว่าตอบสนองให้กับเหมาะกับ
ใช่ค่ะ
LifeStyle ของคนยุคนี้ครับ
ว้าวเยี่ยมมากเลยซึ่งคันนี้ก็คือติดตั้งแต่ว่าเราจะสังเกตได้ว่าเจ้าคันนี้
ครับ
เหมือนตัวเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มใช่ไหม
คนละรุ่นกันใช่ค่ะ
ครับ
มันต่างกันยังไงอธิบายหน่อยได้ไหม
สำหรับบาน อันนี้จะเป็น Pop Series จะเป็นรุ่นที่เป็นยอดนิยมของลามิน่าฟิล์ม
โอเคนี่คือ Pop Series
ราคาเข้า
อ่า
เนาะ
ถึงง่ายแต่มันจะไม่ได้ให้คุณสมบัติในเรื่องของการเข้มนอก
ครับ อ่า
อื ม
ถ้าคุณมองเข้าไปก็จะยังเห็นทุกอย่างด้านใน
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่เรายังเห็นอยู่ใช่
แต่ถ้าเป็นบานนี้
ครับ
อ่า
CM Icon ก็คือสี
ครับผม
nano charcoal เป็นแบบ soft charcoal แต่ให้ความเข้มนอก
อ่าฮะ เออ
ทำธุระส่วนตัวอะไรก็ได้ให้ความเป็นส่วนตัวกับผู้ขับขี่
นี่ไงเรื่องนี้ต้องถามน็อตเลย
เวลา ทำธุระส่วนตัวในรถต้องถามพี่ทอมว่าชอบทำอะไรส่วนตัวในรถไหมฮะ
ที่หัวเราะก่อนเนี่ยเราก็คิดว่า
ชอบครับ และยิ่งเบาะแถวหลังนี่พี่ชอบมากเลยฮะ
หมายถึง
ทำอะไรคะ
ไม่ไงคือรถแบบเนี้ย
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ใช่ ขอบคุณมากครับน็อตแกช่วยฉันดีมากๆเลย
ขอบคุณมาก
ทานข้าวในรถแหละ
ทีเดียว
หรือบางครั้งก็อาจจะแต่ง
หิวหิว
อ๋ออยากแบบ
หน้าสำหรับผู้หญิง
ทานข้าวเป็นส่วนตัวนิดนึง
ถูก เออ
คุณเวลาติดไฟแดงแล้วแต่งหน้าไม่ได้อยากให้คนข้างๆมองนะคะ
เออ
อ๋อ
ว่าแบบเอ๊ะทำอะไรอยู่บางทีกำลังแบบ
เออนี่เรื่องผู้หญิงเออใช่ใช่ไหม
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา
แต่ข้างในแต่งหน้าได้สีไม่เพี้ยนใช่ไหม
ถูกต้องเพราะว่ามันสว่างด้านใน
เออ อ๋อ
อ๋อ
เข้มด้านนอกแต่คุณเคยเห็นฟิล์มประเภทที่เข้มนอกเข้มในไหมคะเข้าข้างในปุ๊บก็คือกลางคืนมองไม่เห็นขับไม่ได้
อืม เคย จริงเราเคยเจอตัว
เปิดไปนึกว่าเข้าถ้ำนะคือมืดทั้งในเลย
ใช่ หรือบางทีขับอยู่ข้างในแล้วเวลามืดๆเนี่ยเราจะเริ่มพะวงแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหเวลาเราเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆเนี่ยเราจะพ้นหรือเปล่าวะ
ครับ
ใช่
อ๋อ
เพราะมันมองไม่เห็นไม่ชัดไม่เคลียร์ไง
ซึ่งจริงๆมันคือเรื่องของความปลอดภัยด้วย
อืม
มันสำคัญมากแต่ตัวเนี้ย
ว้าว
ต้อง
สว่างด้านในแม้กระทั่งที่แสงน้อยอยากเปิดให้กล้องเข้าไปแพนดูค่ะ
อืม ได้สิเออมาให้
ได้ลองดูฮะ
อันนี้ในงานนะคะในงานมอเตอร์โชว์แสงจะน้อย
ตากล้องเราเข้าไปดูหน่อย ครับอ่ะเดี๋ยว
นั่นหมายความว่าถ้าคุณขับช่วงกลางคืนได้
พี่ขออนุญาตเข้าไปได้ไหม
ได้
เลย
พี่ขออนุญาตนะเข้ามานั่งเลยนะฮะนี่โอเคปึ้ง
เลยครับ
แล้วก็มองไปด้านขวามือตรงนู้น
ต้อง เห็นไหม
สว่างเห็นชัดนี่
เห็นป่ะเห็นทะลุไปเห็นเจ้าแลมโบคันนั้นไหม นี่คุณยังเห็นแลมโบคันนั้นอยู่เลย
เห็นแบบเหมือนอยู่ใกล้ๆอ่ะ ใช่
นี่เห็นรถผมจอดอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยนะเนี่ย
<laughs> พี่ทำยังไม่ตื่น
เออ
ได้ครับ
จากฝัน
เห็นป่ะ นี่ยังเห็นพิตตี้น้องข้างหน้าด้วย
มีอันนั้น
ที่สำคัญผมชอบมากที่รถคันนี้เนี่ยนะฮะเขาติดฟิล์มมืดข้างหลังอย่างที่บอกไป
ค่ะ
ครับ
ว่าข้างหลังเนี่ยบางทีเราอาจจะใช้อรรถประโยชน์ในการทำอย่างอื่น
ครับผม
และผมชอบทางบูธของลามิน่ามากที่คุณมีทิชชู่มารอให้เราทำอะไรวะน็อต
กินข้าวไงฮะ
เช็ดปาก
เช็ดปากเช็ดมือ
เฉียบ
อาจจะมีแบบว่าขี้ฟันติดฟันเลย
มีทิชชู่ให้เบาะหลังด้วย
เช็ดฟัน
จริงๆจะมีทิชชู่เปียกด้วยนะ มือเลอะไงมือเลอะ
ไอเล
เอ๊ะสองคนนี้ดูเข้าขากันดีเหลือเกิน
ว พอได้พอได้พอได้
อันนี้หนูฟังเรื่องเข้ เข้าใจถูกอยู่ใช่ไหมคะ
เรื่องกินข้าวกันอยู่ครับผม
ใช่
อ๋อ
เราต้องการความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้
ใช่ ถูกต้อง โอเค นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของลามิน่านะฮะ ยังไงใครที่มาบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 ในครั้งนี้ มาที่บูธลามิน่าคุณมาดูตัวจริงได้
ใช่ค่ะ
ครับผม
มาลองฟิล์มจริง ๆ ได้ว่าเป็นยังไงเหมาะกับคุณหรือเปล่า
ครับ
เนาะโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้เป็น choice 1 choice ก็แล้วกัน เพราะว่าในบูธของลามิน่าเองนอกจากจะมีลามิน่ายังมีอีก 2 แบรนด์ นั่นก็คือ Extraco
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึง
ฮะ
Gracia ด้วย เดี๋ยวพี่ขอไปดูอีก
ใช่ค่ะ
2 แบรนด์นั้นหน่อยดีกว่าเผื่อจะได้เป็น choice เลือกไงว่าเอ๊ะแบบไหนดีอันไหนถูกใจเราถูกแบบของเรา
ได้ครับ
แต่นี่น่าสนใจมาก
แต่อยากเน้นย้ำนิดนึงว่าสำหรับ
ครับ
Caring Promotion ที่เราทิ้งท้ายกันไว้เนี่ย
จ้ะ
ครับ
4 สิทธิ์จะมีแค่4รอบ4สิทธิ์ต่อวันเท่านั้นนะ
ครับผม เฉพาะรอบเราสองคนเท่านั้นนะฮะ
ใช่สำหรับ Lamina Digital CM Icon เนี่ย
ครับ
คุณเข้ามาติดปุ๊บติดรอบคันรับส่วนลดแล้วถึง 6,000 บาท
ถูก
ครับ
แต่คุณจะได้บัตรน้ำมันเพิ่มเติมอีก500
ต้อง
บาทด้วย
ว้าว
หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นต่อหนึ่งรอบนะฮะ
ได้เลยได้เลย
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นมาปุ๊บต้องให้เจอ
สองคนนี้
น็อต
หนุ่มหล่อสาวสวยสองคนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับ และที่สำคัญคุณมาลองเบาะแถวหลังได้เขามีทิชชู่ให้
มีที่ช่วย
แล้วถ้าสมมติเขาเข้ามาแล้วพี่ทอมเขาบอกว่าอ้าวไม่เห็นเจอคนสวยคนหล่อเลยเห็นแต่เจอเราสองคนนะแต่ไม่เจอ
อันนี้ผมชอบ ทำไงอ่ะ
อ๋อ
คนสวยคนหล่อทำไงดี
เจอสิเอาไงขอบคุณสองคนด้วยนะที่ให้ข้อัมูลกัน
อ๋อ ได้คร บ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ไปฝั่งนู้นต่อกันละกันปะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ภายในบูธนี้นะฮะนอกจากมีในส่วนของลามิน่าแล้วนะครับ เราขยับมาอีกนิดนึงนะครับ นี่คือในบูธของ Extraco ครับบอกว่าสายซิ่งไวมันไวแรง ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เพราะว่า Extraco เนี่ยเขามีฟิล์มสำหรับรถยนต์รถซิ่ง หรือว่ารถแต่งที่น่าสนใจ แน่นอนเราต้องมาพบกับคนที่ให้ข้อมูลของเราซึ่งเป็นสาวซิ่งวัยละอ่อน 18 นิดๆอายุของเขา และรวมไปถึง ยาวไปแล้วเนอะ
คุณเปิดให้ดิฉันใหญ่มากเลย
<laughs> ทรายของเราเองสวัสดีครับทราย
จริง ๆ ฟิล์มก็น่าเชื่อถือเพราะคุณพูดถึงอายุของดิฉัน ทุกอย่างทุกอย่างในนี้จะไม่น่าเชื่อถือเลย
<laughs> จบเลยเหรอ ไม่เกี่ยวสิ จริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของฟิล์มเนี่ย Extraco น่าสนใจมากพี่ทอมเป็นคนหนึ่งนะที่ชื่นชอบการแต่งรถ
<laughs> จ้ะ ถูกต้อง จ้ะ
แล้วเรารู้สึกว่าตกแต่งรถสมัยเนี้ยมันพัฒนาไปไกลมาก
อือฮะ
มันไม่ใช่แค่พัฒนาในเรื่องของรถของการแต่งอย่างเดียวรวมไปถึงฟิล์มกรองแสงด้วยซึ่งมันสำคัญมาก
ถูกต้อง อือฮะ ใช่ ใช่ เพราะว่านอกจากกันแสงแล้วกันร้อนแล้วยังได้วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน
ถูก ใช
เพราะว่านักแข่งเนี่ยขับเร็วใช่ไหมคะคุณ
่ ใช่เราต้องการความเคลียร์ของการกะระยะอะไรต่างๆ
ฟุบฟับฟุบฟับถูกต้องแล้วก็แต่ว่าเราก็ยังมีให้เลือกในแบบ นักแต่งรถหรือว่าคนสายซิ่งต้องชอบแน่นอน เพราะว่าเราจะมีสีที่แบบวัยรุ่นรถซิ่งเม
ครับ จริงป่ะ ยังไง Extraco มีไงแนะนำหน่อยสิทราย
วันนี้เราอยู่ที่ Extra Co นะคะกับฟิล์มเซรามิกค่ะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเรามาพร้อมกับสโลแกนเซรามิกเยอะเนื้อแน่นกันร้อนสูงระดับ Extra
ขออีกทีขออีกที
ไม่ได้แล้ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ได้ทีเดียว
Extra Co เซรามิกคู่เนื้อแน่นกันร้อนสูงระดับ
ถ้าไม่ได้นี่หักตังค์หักตังค์
Extra โอเค
<laughs> พูดเลยอ่ะได้แล้วเรียบร้อยนะ
ก็เป็น สโลแกนแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะแนะนำนะคะเป็นในส่วนของฟิล์มแต่งหล่อเพื่อรถสายซิ่ง
ครับ โอเคได้ที่
เพราะว่าพี่ทอมมาไง
ซิ่งไงพร้อมซิ่งเลยแงนเฮ้ยจะบ้าหรืออะไร
สายซิ่ง เราซิ่งแบบนี้ อันนี้เราซิ่งแบบนี้เหรอ
นี่วันนี้ผมมาแนวเท่เลยนะคุณทรายคุณพาผมหลุดตล อดเลยนะ แต่ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย นี่คือทรายมาเดินเล่นในงานนะ นี่ชุดแต่งตัวมาเดินงาน
แล้วมามอไซค์ด้วย
โอ้
โหอันนี้ซิ่งจริง
โหลำบากลำบากชีวิตดูลำบาก
ดิฉันก็มีรถซิ่งของดิฉันอยู่แล้วเอามาตามมา
อ่ะไหนไหน ได้เลยได้เลย
อัน ทีมแต่งหล่อเพื่อรถสายซิ่งค่ะกล้องตามมาเลยนี่เลย
นี่
เป็นไงคุณ
เฮ้ยแต่ก่อนเรากำลังจะเห็นว่ามันสีสันมันแตกต่างกันนะ
คือ ใช่คือพอบอกว่าเป็นฟิล์มเซรามิกหลายคนอาจจะนึกภาพแบบฟิล์มสีเข้มๆหน่อยกันความร้อนฟิล์มดำแต่อย่างที่บอกค่ะ
ฟิล์มดำ
Extra Cool มีฟิล์มสำหรับสายซิ่งด้วยแต่งหล่อ
ครับ
ให้เลือกคุณชอบสีไหน
แน่นอนผมเห็นแบบนี้ผม
อ่ะฮะ
ดูจากชุดคุณ
เขียว
นอกจาก เสื้อคุณสีเขียวแล้วคุณแม่ผมก็ชื่อเขียวเหมือนกัน
ค่ะ ว้ายแม่ชื่อเขียวว้ายแม่ชื่อรถ
<laughs> ทำไมต้องรอชื่อแม่เราด้วยอ่ะเราโป้งแล้วอ่ะ
พวกเลย
ผมก็ต้องชอบสีเขียวสิครับ
อ๋อจะได้เวลา
สีเขียวปะวะ <laughs> เอาเขียวดิเขียว
ทุกครั้งในการขับรถก็จะได้นึกถึงคุณแม่
<laughs> รู้สึกน่าขึ้นหิ้งไว้
อันนี้ก็คือเขียวเขียวใส Green X แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขียว Olive Olive X นะคะแล้วก็อันนี้เป็นฟ้าใส Blue X
อ๋อซึ่งมี 3 เฉดเลยให้เลือก
แตกต่างกันนิดหน่อย ใช่แต่ว่า3สีนี้ก็ยังคงกันความร้อนได้คือหลายคนคิดว่าเฮ้ยใสๆแบบนี้ฟิล์มไม่ดำฟิล์มไม่มืดแล้วมันกันได้ไหมกันได้คุณกันความร้อนได้นี่ดูเลยกันความร้อนจากแสงแดด 60% 60% 60% เนี่ยคุณดูได้เลยค่ะลดความร้อนจากรังสี 78% แสงส่องผ่านได้
จริงเปล่า จริงเหรอ 60% เลยนะ นี่เห็นไหมฮะ
50% การสะท้อนแสง U แสง VLR 15% การลดรังสี
ครับผม
UV 99%
สุดยอดซึ่งจริงๆแล้วมองแบบนี้ตอนแรกนึกว่าไม่น่าจะกันอะไรมากมาย
ถูก
60% นี่เยอะมากนะ
เยอะก็แสงผ่านมา ได้นิดหน่อยก็คือพอบอกว่าใสๆแล้วคนกลัวแบบร้อนแน่นอน
ถูกผมก็กลัวอย่างนั้น
ถูกต้องแต่ว่านี่ก็กันได้ด้วยนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบมากเพราะอะไรเพราะว่าสายซิ่งหลายๆคนเนี่ยอย่างทอมเนี่ยจะเป็นคนเวลาเลือกฟิล์มถ้าเกิดไม่ใช่เป็นรถใช้งานอย่างเดียวเลือกรถใช้งานเนี่ยจะเลือกฟิล์มทึบเลยดำๆมืดๆเพราะว่าเราเป็นคนเนี่ยชอบ
อยากโชว์อยากโชว์
เป็นรถอเนกประสงค์ฮะ
นะฮะ
ชอบใช้สอยอะไรต่างๆในรถ
อะไรบ้างอาทิเช่น
เป็นรถที่ชอบใช้สอย
อะไรบ้าง
กินข้าว เปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไงคุณคือสายซิ่งเขาแต่งรถมาเขาอยากจะโชว์ของในรถโชว์เบาะมั่ง
อ๋อถูก
โลบาร์มั่งโชว์เกียร์อะไรของเขาบ้างเขาก็อยากจะโชว์ของนั่นแหละหลักๆเลย
ถูกมันต้องใส่ไง
แต่งมาเยอะ
โอ้
ติดฟิล์มดำมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นจะแต่งมาทำไมอุตส่าห์เปลี่ยนพวงมาลัยมาอุตส่าห์เปลี่ยนเบาะมาราคาหลายหมื่นอุตส่าห์มีเกวัดแบบเต็มๆอย่างนี้
ค่ะ รวมแล้วก็แพงกว่าราคารถอีกอ่ะเนาะชุดแต่งเนาะ
ถูก มันต้องเห็นไง มันต้องเห็นไงแล้วยังไงฮะดังนั้นไอ้นี่น่าจะเหมาะ
จ้ะ เหมาะค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงตัวนี้ก็เข้มขึ้นมาหน่อย
ถูกต้องค่ะ
นะครับนี่ก็ออกโทนฟ้าๆไป
สีฟ้าถูกต้องคุณชอบไหนสีเขียว
นะครับ จริงผมชอบสีเขียว
รถคุณสีอะไร
จริงๆรถผมนะฮะผมไม่อยากบอกเลยเหลือง
<laughs> นี่คือไม่อยากบอก
ไม่อยากบอก
ทำไมคะ
ไม่อยาก
ทำไมไม่อยากบอกคะ
ผมอายเดี๋ยวคนจะรู้เดี๋ยวคนจะมาเก็บหนี้ผมเยอะ
รถเหลือง
รถเหลือง
ฟิล์มเขียว
สีเขียว
ดิฉันเจอข้างนอกโบกได้เลย
ได้ใช่ ไม่ใช่แท็กซี่
<laughs> หรอคะ
ไม่คือ จริงๆของผมมีรถสีเหลืองนะฮะก็ชอบซิ่งๆหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีนี้อาจจะเลือกได้สำหรับ สีที่เหมาะกับรถคุณแต่ผมอาจจะมาฟ้าฟ้าอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันถูกป่ะ
จ้ะ อ่ะถูกต้องถูกต้องค่ะก็ลองเทียบเฉดสีดูได้เนาะแต่ว่าที่สำคัญเลยซิ่งแล้วก็กันร้อนด้วย
กันร้อนด้วยอันนี้ดีจริงๆนะครับผมอ่ะยังไงในส่วนของ
จ้ะ
Extra Co มีโปรโมชั่นอะไรไหมตอนนี้
มีเยอะแยะมากมาย
ยังไงบ้างเอาสักนิดนึงเอาสักนิดนึง
ฟิล์มรถซิ่งต่างๆเริ่มต้น 2,900 บาท
โอ้โหเริ่มแค่นี้ก็สุดแล้วนะ
รอบคัน
รอบคันเลยเหรอฮะ
รอบคันค่ะ
ว้าว
กระจกคือหน้าบานหลังเต็มหมดเลย 2,900 นะแล้วก็มาที่นี่ได้
อ่าฮะ ครับ
และถ้าคุณจองในงานวันนี้นะคะดิฉันให้คุณจองเพียงแค่800 บาท
เฮ้ย
สิทธิพิเศษสำหรับลูกเพจของคุณทอมนะคะและยังไม่พอนะคะ
<laughs> คุณต้องเล่นใหญ่นิดนึง
ใช่ช่องคุณไงช่องคุณไง
ต้องเล่น <laughs> ถูกต้อง
ค่ะ
ยังไงฮะมีอะไรเพิ่มอีก
แล้วก็ถ้าคุณจองตอนนี้ในงาน 800 บาทนะโอซาร่า
ครับผม ยังไงจ๊ะ
คุณจะได้เป็นเครื่องคือดิฉันกำลังคิดว่ามันเป็นเครื่องมันเป็นปล่อยแอลกอฮอล์อัตโนมัติแล้วดิฉันกำลังคิดว่าฉันจะใช้คำว่าพ่นหรือว่าปล่อยที่ว่ามันไม่ได้เป็นน้ำมันเป็นเจล
ที่กด <laughs> โอเค
คือคุณเอามือไปวางเจลก็จะออกมาทำความสะอาดได้หรือว่าแบบจะใส่สบู่ก็ได้นี่ให้เลยจอง800
ครับ โอเค ครับ โอเค
บาทเองคุณ
แค่นั้นเลย
แล้วคุณจะไปติดร้านไหนใกล้บ้านก็ได้
อ่าฮะ
จองที่นี่ติดเชียงใหม่
ครับ
จองที่นี่ติดนราธิวาส
ครับ
อันนี้ได้จริงๆ
ได้หมด
คือแค่จองแล้วถือใบจองไปเก็บไว้ได้6 เดือน
ครับ
แล้วก็คุณก็แบบไปติดอยู่ใกล้ที่ไหนคุณก็ลองสอบถามเราได้บ้างนะคะว่าแบบมีร้านไหนบ้างอะไรบ้างอยู่จังหวัดนี้มีตรงไหนบ้าง
ไปที่นั่น ครับ
และที่สำคัญติดเสร็จแล้วครับคุณจะได้รับประกันถึง7 ปีเต็ม
ไม่ธรรมดา7 ปีเต็มๆครับใครสนใจอย่าลืมมาที่งานนี้มาจองกันได้เลยนะฮะในส่วนของ
ใช่
Extra Co ไงวันนี้ขอบคุณทรายด้วยนะที่ให้ข้อมูลนะขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกดีกว่ารู้สึกเมื่อกี้มีอีกหนึ่งแบรนด์ของกราเซีย
ครับผม ขอบคุณค่ะ ฉันต้องไปเลยเหรอเดี๋ยวฉันส่งคุณไปนะ
ไม่ต้อง ไอ้นั่นน่าสนใจมากเมื่อกี้สาวที่บูธสวยมากด้วย
ก็เลยใช้คำว่าน่าสนใจมากกว่า ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณทรายนะครับขอบคุณครับไปเราไปดูด้านนอกกันต่อครับ มาถึงอีกหนึ่งบูธครับกับฟิล์มกรองแสงกราเซียครับเย็นเร็วเคลียร์ชัดน่าสนใจมากๆกับฟิล์มกรองแสงแบรนด์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะว่าปีนี้กราเซียนำผลิตภัณฑ์อะไรมาให้เราได้สัมผัสกันบ้างสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีพี่ทอมนะคะ
บ สวัสดี ได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธของกราเซียค่ะ
โอ้โหแบบน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอยู่ฝั่งนี้กันแล้วกันนะเชิญแนะนำตัวหน่อยชื่อน้องอะไรคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กกิ๊กนะคะสำหรับที่บูธของเราเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ค่ะ
ครับผม
สำหรับใครที่อยากจะติดฟิล์มรถสักคันหนึ่งไม่รู้จะว่าจะเลือกฟิล์มอะไรดี วันนี้กิ๊กจันแนะนำเป็นฟิล์มกราเซียเซรามิกสตาร์ค่ะ เย็นเข้มสุดหรูระดับซุปเปอร์สตาร์เลยค่ะ
โอ้โหน่ารักมากเดี๋ยวก่อนน้องกิ๊กของเรานี่นะข้อมูลเขาเป๊ะมากๆเลยนะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่ามันเหมาะมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลของฟิล์มและคุณเดินเข้ามาในบูธเนี่ยนะครับน้องกิ๊กสามารถให้ข้อมูลได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าชอบสโลแกนของกราเซียมากเลยนะที่เขาบอกว่าเย็นเร็วเคลียร์ชัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นแสดงว่าฟิล์มของกราเซียจุดเด่นของเขาคือเย็นที่เร็ว
ถูกต้องค่ะ
แล้วเคลียร์แน่นอน
แน่นอนค่ะ
ชัดแจ๋วเลย
ทุกทัศนวิสัยค่ะ
โอ้โห ยังไงบ้าง
อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเลย สมมติเวลาเราติดฟิล์มเนี่ยคนข้างนอกมองมาเห็นไหมคะ อันนี้เห็นไหมคะ
มัน
ไม่เห็นมันมืดมาก
ถ้ามองจากด้านนอกนะ สมมุติเราเป็นคนมองนะ ไม่เห็น
ใช่ค่ะ แต่ว่าเวลาเราไปนั่งภายในเนี่ย
ครับ
ทัศนวิสัยอะไรจะปกติหมดเลยจะสว่างมากๆเลยค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ แล้วก็พวกสัญญาณดิจิตอลอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ อันนี้แบบว่าผ่านแบบ100%เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเรียกว่านอกจากจะ ได้ในเรื่องของความเย็นเร็วแล้ว
ใช่ค่ะ
ความเคลียร์ชัดก็คือนอกจากในเรื่องของการมองเห็นจากด้านในไปด้านนอกแล้ว ทัศนวิสัยต่างๆ แล้ว รวมไปถึงสัญญาณโทรศัพท์ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทั้งหมดเลย Easy Pass สัญญาณโทรศัพท์รีโมทแบบว่าเปิดประตูบ้าน
ได้เหมือนกัน
คือเคยเห็นไหมคะ บางคนแบบว่า Easy Pass นี่ต้องเปิดกระจก ฝนตกก็ต้องเปียกถูกต้องไหมคะอันนี้สามารถวิ่งผ่านไปได้แบบสบายๆได้เลยค่ะ
ครับ จริงหรือเปล่า
จริงค่ะต้องลองติดดูค่ะพี่ทอม ใช่ค่ะ แล้วฟิล์มนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า
<laughs> ยังไงยังไง
เวลาติดแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกแบบดูเท่ดูสปอร์ตแบบ เหมือนพี่ทอมเลยค่ะ
อ๋อจริงป่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยกิ๊กก็มีชาร์จฟิล์มมาให้ดูด้วย
ได้สิได้สิ
นะคะ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ
ได้ได้ชาร์จฟิล์มที่เราจะดูนี่มันคืออะไรครับกิ๊ก
อันนี้จะเป็น Ceramic Star ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวนี้เลย เรามีให้เลือกความเข้ม 3 แบบด้วยกันนะคะตัวนี้นะคะจะเป็น
ครับ
Ceramic Star 35 อยู่ที่ 40% นะคะ
ครับผม อันนี้คือ 40%
แล้วก็ ใช่ค่ะสำหรับใครที่แบบว่าชอบใช้ชีวิตตอนเช้า
ครับ
แล้วก็จอดรถในออฟฟิศ
ครับ
อันนี้แนะนำเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องมืดอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเป็น Ceramic Star 15 ตัวนี้ความเข้มอยู่ที่ 60%
นี่ 60%
ใช่ค่ะ ถ้าชอบขับรถตอนกลางวันชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่ในรถ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ยังช่วยถนอมเรื่องแบบคอนโซลภายในด้วย
ครับผม
พี่ทอมทำงานบ่อยเคยเปลี่ยนรถเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนชุดในรถไหมคะ
ถูกต้อง เปลี่ยนบ่อย เพราะว่าบางทีพี่เนี่ยส่วนใหญ่บางทีงานน่ะไม่ได้อยู่แต่ใน indoor อย่างเดียวไง เป็น outdoor ด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะสำหรับ
มันดียังไงครับ
อันนี้สำหรับแนะนำติดบานหลังนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น
ครับ
Ceramic Star 05 ตัวนี้ความเข้มอยู่ที่ 80%
ครับ
เวลาใครมองมาจากด้านนอกเนี่ยไม่สามารถมองเห็นเราได้แน่นอนค่ะ
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แนะนำให้ติด 2 บานหลังได้เลยนะคะ
โอเค ก็คือสำหรับใครที่ใช้ชีวิตในรถเยอะเนอะอย่างพวกเราบางทีไปงานต้องเปลี่ยนชุดในรถ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
บานหลังเนี่ยที่ต้องการความเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ฟิล์มตัวนี้ไม่สามารถที่จะมองเข้ามาเห็นด้านในได้
ใช่ค่ะ นอกจากแบบว่าเอาหน้าไปจ่อที่กระจกเลยนะอย่างเงี้ย
จริงเหรอโอ้อย่างนี้ถ้าเกิดกิ๊กอยู่ในรถนี่พี่ต้องเอาหน้าไปจ่อแล้วล่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ถึงจะเห็นเท่านั้นค่ะบางทีหนูแอบนั่งกินข้าวนะพี่
จริงในรถใช่ไหม
หิวจัดใช่อะไรอย่างงี้
เออดีดี
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะที่บูธของเราเริ่มต้น
ครับ
3,900 บาท แต่ว่าถ้าเป็น Gracia Star เริ่มต้นที่ 5,900 บาทเท่านั้นค่ะ
โอเคครับ ก็เรียกว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เนาะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญในเรื่องของสรรพคุณเนี่ยที่บอกไปเมื่อกี้เย็นเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เคลียร์ชัด
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็รวมไปถึง
ผ่านทุกสัญญาณดิจิตอลเลยค่ะ
จัดเต็มแน่นอนนะฮะกับผลิตภัณฑ์ฟิล์มกรองแสงกราเซียนะฮะใครอยากดูตัวจริง
ค่ะ ค่ะ
อยากมาลองฟิล์มจริง ๆ มาได้ที่บูธกราเซียเนาะ
ค่ะ
นะครับน้องกิ๊กรออยู่ตลอดเวลาแน่นอนยังไงขอบคุณน้องกิ๊กมากเลยนะคะยังไงเดี๋ยวพี่ขอเดินดูก่อนก็แล้วกันนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พอเห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วอยากเข้าไปนั่งข้างในจังเลยว่าจะรู้สึกยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า
ค่ะ เชิญค่ะ
โอเค เข้ามานั่งด้านในเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ว้าว นี่คือตัวอย่างฟิล์มที่ติดจริง ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นฟิล์มที่แถมในโชว์รูมนะคะ
อืม
จะมีชื่อว่าฟิล์ม Gracia Hyper S
อือหือ
อย่างบานหน้าเนี่ย 40%ถ้าไปติดรุ่นอื่นนะคะก็จะแบบให้ความแบบสว่างมากๆ
ครับ อืม
แต่ตัวนี้ยังมีความที่แบบเข้ม
อืม
แต่ว่าทัศนวิสัยยังมองชัดไหมคะ
ก็คือเรียกได้ว่าตอนนี้เราอยู่ด้านในนะฮะและอยู่ในที่ร่มด้วย
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยฟิล์มที่มีความเข้มขนาดนี้เรากำลังมองว่าบางทีอาจจะรู้สึกมืดไป
ใช่ค่ะ
ในการมองเห็นแต่กราเซีย คุณมานั่งข้างใน คุณก็ยังมองเห็นด้านนอกได้ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ปกติเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวด้านข้าง 2 บานด้านข้างนี้นะคะจะเป็น
อืม ครับ
Gracia Hyper S
อืม
ตัวนี้จะความเข้มอยู่ที่ 60%
ครับผมมากกว่า
ใช่มากกว่า แต่ก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่ามันยังช่วยถนอมเนี่ย อย่างถ้าคอนโซลเป็นพวกแบบเบาะหนังอะไรก็แล้วแต่นะคะตัวนี้ยังช่วยถนอมสีได้อีกด้วยค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ก็เรียกว่าเราจะได้ใช้รถกันไปยาวๆ นานๆ เลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เวลาขับตอนกลางคืนนะคะ สมมุติว่าไฟจากรถด้านหลัง
ครับ
รู้ใช่ไหมคะจะ
แยงตา
สว่างมากตัวนี้นะคะ
ปกตินี่ถ้าเกิดรถคันหลังแยงตานี่เราต้องจอดแล้วก็ลงไปหาเรื่องแล้วนะฮะ
ไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องจอดแล้วก็ให้เขาไปก่อน หรือขับช้าๆให้เขาไปก่อน
อ๋อ แต่ถ้าเกิดติดฟิล์มกาเซียปัญหานั้นจะไม่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดฟิล์มกาเซียนะคะ แบบว่า 60% ตัวนี้มันยังช่วยในเรื่องของการลดการกระจายของแสงที่ตามมาจากรถคันหลังด้วยค่ะ
โอ้อันนี้ดีมากเลย เพราะบางทีอะไรก็เกิดขึ้นได้บนท้องถนนเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มันไม่ได้เกิดจากเรา เกิดจากคนอื่น จากไฟหน้าเขาที่มาแยงตาเรา บางทีถ้าเกิดรถช่วยได้ในเรื่องของฟิล์ม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับบานหลังนะคะก็จะเป็นกราเซียสตาร์ตัวนี้นะคะ 80% บานหลังนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม บานหลัง
แล้วก็ประตูหลัง
อ๋อ ก็คือทั้ง
เป็น 60 ประตูหลังเป็น 60 ใช่ค่ะ
แถวสองทั้งหมดเลย อ่าฮะอ่า
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรได้สบายๆเลยค่ะ
โหผมชอบจังเลยอ่ะการที่กราเซียนำรถแบบนี้มาโชว์ให้เราดูนะครับ มาได้เห็นถึงรูปแบบของการติดฟิล์มปัจจุบันนี้สมัยก่อนเนี่ยเราจะมองว่าเวลาเราติดฟิล์มเราจะติดเหมือนกันทุกบาน
ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวนี้เรามีการแบ่ง part ในของการใช้งานว่า
ค่ะ
เราต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ในจุดไหนอย่างไร เพื่อการใช้งานที่ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกฟังก์ชันของรถเลย
ใช่ค่ะกิ๊กก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดฟิล์มให้รถของคุณสักคันหนึ่งนะคะ
อืม
ก็แนะนำเป็นฟิล์มกาเซียเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่บอกไปเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ว้าว
เริ่มต้น 3,900 เท่านั้นค่ะ
นะครับ แค่นั้นเองนะฮะ ยังไงใครสนใจอย่าลืมแวะมาที่บูธกราเซียได้เลยนะครับขอบคุณน้องกิ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สุดยอดฮะ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนี้เรื่องของฟิล์มนี่ไปไกลมาก ๆ เลยนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับ มาได้เลยนะฮะที่บูธของลามิน่าแล้วก็ Extraco รวมไปถึงกาเซียที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 ที่ Challenger Hall เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ ยังไงแล้วมาดูฟิล์มที่เหมาะกับคุณ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ จะได้เอาไว้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้รถของคุณได้อย่างเต็มที่นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยกันละกัน ใครที่อยากให้เราไปรีวิวอะไรนะฮะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยที่ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดเราทำได้เราไปรีวิวให้อย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันละกัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ทอมต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ